สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพระโบราณของเก่าสะสมนะครับ ใน EP ที่ 9 นะครับ วันนี้เรามีของเก่ามานำเสนอนะครับ แล้วเป็นพระโบราณนะครับมานำเสนอนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อที่ 0617964655 ครับ ติดต่อที่ LINE ก็ 0617964655 เช่นกันนะครับ Facebook เบลล์ลายไทยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกวันนี้เรามานำเสนอนะครับ ชิ้นใหญ่ก่อนเลยนะ อันนี้เป็นกระติกนะครับ กระติกโบราณนะครับ กระติกน้ำร้อนนะครับ ด้านในนะครับ เป็นกระติกเก่านะครับ เอ๊ะมันเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าเนี่ย เป็นกระติกเก่าโบราณนะครับ อันนี้เป็นของโบราณนะ แกะลวดลายสวยนะครับ เอ๊ะทำไมมันเหมือนเงินจังวะ เป็นนักษัตรนะครับ เป็นกระติกใหญ่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออลูมิเนียมหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นเนื้อเงินนะ แต่มันสวยจังเลย รายการนี้นะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่นะครับ 500 บาทนะครับ กระติกนี้นะครับ กระติกน้ำร้อนนะครับ กระติกน้ำนะโบราณนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่500 บาทนะครับ 500 บาทนะครับ ดูนะครับ เป็นนักษัตรรอบเลยนะครับ มีไก่ 12 ราศีนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปเรามาชมกังใสนะครับ อันนี้เป็นถ้วยกังใสนะพี่ ลายกิเลนนะครับ ถ้วยกังใสลายกิเลนเป็นถ้วยเก่านะครับ ถ้วยเก่านะครับ ดูด้านในนะ นี่นะครับ ด้านใน ส่องไปทำไมถึงเรียกว่ากังใส ส่องโดนไฟแล้วมันใสเลยครับ นี่นะครับเขาเรียกถ้วยกังใสนะ ชุดนี้นะครับ เปิดที่ราคา 1,500 บาทนะครับ เป็นงานจีนโบราณนะครับ ถ้วยกังใสนะครับ โบราณนะครับ เป็นลายคามนะครับ 1,500 บาทนะครับ รายการนี้ รายการที่2นะครับ 1,500 บาทนะครับ มีอายุนะครับ มีอายุนะครับ ถ้วยใบนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับ ถ้วยใหญ่นะครับ น่าจะ 7 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว 7 นิ้วประมาณนี้นะครับ 7 นิ้วได้ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปจะเป็น อันนี้เป็นกระดิ่งนะครับ เป็นกระดิ่งจีนนะครับเป็นกระดิ่งเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เป็นกระดิ่งเจ้าแม่กวนอิมนะรายการนี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เปิดไว้ที่300 บาทนะครับสวยนะครับ เป็นของจีนนะครับของเก่านะครับ เป็นกระดิ่งนะครับสำหรับแขวนนะครับ300 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระบูชานะครับหน้าตัก4 นิ้วนะครับ เป็นหลวงพ่อนะครับพระครู นิอะไรพระครูนิเวศ วุฒิคุณนะครับไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะ500 บาทนะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้500 บาทนะครับ พระแท้นะครับ ปีอะไรเอ่ยปี34นะ ปี34พระครูนะครับพระครูนิเวศวุฒิคุณนะครับ ปี34นะครับ500 บาทนะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปี03นะครับ หลวงปู่ทวดปี03นะครับรายการนี้เป็นพระบูชานะครับ หน้าตัก4 นิ้วนะครับ ปี03นะครับ ใต้ฐานมียันนะครับมีอักขระนะครับ ปี03นะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่500 บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ละ500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นกระปุกเก่าเนื้อเงินนะครับ เป็นกระปุกเก่าเนื้อเงินนะผมให้ดูนะ นี่นะครับ เป็นกระปุกเก่าเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ เป็นกระปุกเก่านะครับเป็นลายเทพนมเก่านะครับ เป็นเนื้อเงินแต่ฝาไม่มีนะพี่ ฝาหายนะ รายการนี้เอา800 บาทนะครับ เพราะว่ามีน้ำหนักมากนะครับ เป็นลงถมนะครับถมยานะครับ รายการนี้นะครับเอา800 บาทนะครับพี่ ท่านใดสนใจนะครับ inbox มาได้นะครับ800 บาทนะครับเป็นเนื้อเงินนะพี่ ต้องไปหาฝาใส่เอานะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นช้างนะครับ ช้างทรงเครื่องนะครับ มีตัวเดี่ยวนะครับ ช้างตัวนี้400 บาทนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อเก่านะครับช้างทรงเครื่องเนื้อสำริดนะครับเนื้อเก่า เนื้อเก่านะครับ สวยสมบูรณ์นะครับเอาไป400นะพี่ ช้างตัวนี้400นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเอา ดูใกล้ๆนะครับ400 บาทนะครับ รายการนี้นะครับ400 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้นะครับ เป็นนกคุ้มนะครับ น่าจะเป็นนกคุ้มเก่านะครับ รายการนี้300 บาทนะครับ เนื้อโลหะเก่ามากนะครับ300 บาทนะครับ นกคุ้มนะครับ300 บาท รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็น หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโต อยุธยานะครับ รายการนี้นะครับเอา200 บาทนะพี่ เราจะไปกันเร็วหน่อยนะครับรายการนี้200 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้เป็น พระยืนนะครับ พระยืนนะครับพระยืนเอา200 บาทนะครับ พระยืน200 บาทนะครับ พระร่วงเปิดโลกนะครับ พระร่วงเปิดโลกนะครับรายการนี้เอา200 บาทนะครับ เปิดโลกเอา200 บาทครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระเขาเรียกพระอะไรไม่แน่ใจนะพระทางเหนือนะครับ เอา200 บาทครับรายการนี้ 200 บาทนะครับ พระโบราณนะครับไม่ค่อยรู้จักชื่อนะครับ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับ เพิร์ดนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับปี37นะครับรุ่นโภคทรัพย์นะครับ รายการนี้เอา200 บาทเช่นกันนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับเลี่ยมสวยงามเลยนะ200 บาทนะครับรายการนี้ต่อไปอีกนะครับ รายการนี้เอา200 บาทนะครับอันนี้น่าจะเป็น กุสุโขทัยนะครับ พระสุโขทัยครับ200 บาทครับ รายการต่อไปนะครับไว้หน่อยนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จ อันนี้น่าจะเป็น วัดบางขุนพรหมป่ะครับพิมพ์เส้นได้ป่ะ รายการนี้เอา500 บาทครับ สมเด็จเอา500 บาทนะครับเพราะว่า สวยนะครับองค์นี้500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระยืนนะครับ พระลีลายืนนะครับ เอา200 บาทครับ รายการนี้ รายการนี้200 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ200 บาทนะครับ รายการต่อไปอีกนะครับ200 บาทนะครับ รายการนี้200 บาทครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นที่เป่ายานัดนะครับ เนื้อเงินนะ มีที่คล้องที่แขวนนะครับ รายการนี้เอา200 บาทนะครับ ที่เป่ายานัดนะครับ เนื้อเงินนะครับ แล้วรายการสุดท้ายนะครับ เป็นตัวต่อนะครับ200 บาทครับ ต่อหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อเงินต่อทองนะครับ200ครับ EP นี้ก็จบลงไปนะครับ เราจะไลฟ์กันไวหน่อยนะครับ ไวหน่อยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ท่านใดสนใจพระที่ผมลงไว้นะครับ 061 ครับ 796 4655 ครับ ID Line ก็เบอร์โทรครับ Facebook เบลลายไทยนะครับ ฝากพี่ๆ FC นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องผมนะครับเบลลายไทยนะครับ ฝาก FC กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ